น้อง
พี่รีแอค
ลีแอ
<laughs> วันนี้วันนี้วันนี้
วันนี้มาแนวแปลกใหม่
วันนี้ แปลกใหม่มาก ทุกคน เราไปเจอเพลงนี้มา เราเห็นมันไวรัลใน TikTok แบบ
มา
นานแล้วอะแบบเลยอยากมาฟังเพลงต้นฉบับ
ไม่เคยดู เอ็มวีไม่เคย
ไม่เคยดูไม่เคยไม่ไม่รู้ไม่เคยดู เอ็ม วี เลยเคยเห็นแต่เขาเอาไปเล่นในคอนเทนต์กันไงแบบเพลงอะ
อ่า
เออ นี่เรามาดูเลยเพื่อ
เป็นเพลงแนวแบบไทยบ้านไทยบ้านนิดนึง
อ่าเพลงของคนไทยเราเองนะเคนะคะ ไหนเปิดเปิดเปิด
ชื่อเพลง
ดูกัน
ชื่อเพลงว่า ปึ๊บ
เปิดขึ้นมาก่อน เปิดขึ้นมาดูก่อน นี่ เพลงของคนนี้นะคะ
นี่
ชื่อ
ผู้บ่าวเสื้อปุ๋ย
ผู้บ่าวเสื้อปุ๋ย
ของ
ที่ช่วงนี้เหมือนฮิตมากอะของ
ดิดคิตตี้
ดิด คิตตี้ ช่องดิดคิตตี้ official นะคะมุ้ยลง โห ยอดวิวถล่มทลายมากห้าสิบ
ห้าสิบเก้าล้าน
ห้าสิบเก้าล้าน อยากอยากอยากดูอยากดูแบบมาดูต้นฉบับอะเออ ก็เลยแบบ ขอสักหน่อย ขอสักหน่อยขอ
อยากฟังมานาน
เออ ขอฉีกแนวจาก T-pop K-pop เออซีรีส์อะไร
มาเป็นอีสานป๊อป
มาอีสานมาแนว
ผู้บ่าวไทยบ้าน
โอเค เรามาเริ่มดูกันเลย รู้สึกตื่นเต้นอะ
มา มีซับไหม
ต้องเปิดซับด้วยเหรอ
โอเคเปิด
อืมทำไมอ่ะ อ๋อ สาวนางสาวนางเรียนติดติดที่อันนี้ปะแบบ
สาว แบบ
เรียนติดมหาลัยปะ
มหาลัยดีเรามีประกาศเงี้ย
เออมีประกาศด้วย โอ้โห นี่เด็กเดี๋ยวนี้มันหน้าตาน่ารักเว้ย แล้วไม่รับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยก็ชอบดูนะเพลงแนวเนี้ย
เออนี่
แบบพอตัวเองเขาเป็นแบบสาวเทสดี
เออ เรามันแค่หนุ่มตกปลาขี่มอไซค์เก่าๆอ่ะนะ นี่พ่อให้เสื้อปุ๋ยอีก <laughs> โอ้ยหล่อเท่เหรอ จริงเปล่า
เสื้อหล่อเท่คือเหมือนปลา
<laughs>
คุณใส่เสื้อปุ๋ยมันเท่ใช่ไหมพี่ อ่ะ
เสื้อปุ๋ยมันแพงมากเลยนะ
เอ้ยแต่ใช่แต่เออเห็นก็บอกเสื้อปุ๋ยกว่าจะได้มามันต้องซื้อแบบ
แพง
ซื้อซื้อของเยอะนะกว่าเขาจะให้อ่ะเออ
หลักหมื่น
ไม่ได้มาง่ายๆนะจ๊ะลูกคนมีเงินนะจ๊ะ
ปุ๋ยแถมมาเสื้อปุ๋ยที่แถมมา
มาน้อง ยันยาซื้อเพลงมันปั่นอ่ะ มันจะเศร้าก็เศร้าไม่สุดอ่ะ แต่มันเท่นะเว้ย มันใส่ดีด้วยนะเว้ย
พูดพอให้ให้
โอ้โหแล้ววิวใช่เลย <laughs> ทุ่งนากับมอไซค์อ่ะ
บานบาน
โอ้เศร้าแล้วทำไมคุณตาเศร้าด้วยอ่ะ นี
ซื้อ่ให้ซื้อของขวัญให้อ่ะ อ๋อมาเที่ยวมาซื้อของกัน
นี่เราใส่เสื้อปุ๋ยสุดหล่อที่พ่อ
เนี่ย
<laughs> ที่พ่อบอกมาว่าใส่แล้วจะหล่อเหมือนพ่อมาเที่ยวกับสาวโอ้โหแล้วสาวเขาดู
เนี่ย เนี่ยคนละ ใส่ชุดนักเรียนแบบนักเรียนอินเตอร์มาเลยอะ
เออสาวใส่ชุดแบบอินเตอร์มาก <laughs> ชุดนักเรียนแบบคุณหนูอ่ะ
เออ
นี่
อืมภาษาน่ารัก
โอ้โหนี่กิฟที่เขาซื้อให้ ไม่ชินใช่ไหมเธอไม่ชินใช่ไหม
อืม
เลี้ยงเขาด้วยปะเนี่ย
อย่าลืมกัน
อย่าลืมกันนะ อย่าลืมกันเด้อแน่เลย ชื่อ
ดรีม
แล้วทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนดีๆวะ
นั่นสิ
ฮะ น่ารักอ่ะ เฮ้ยน้องมีแววหล่อนะเนี่ยดูหล่อคมๆอุ้ยเออ
หล่ออย่างนี้ก็หล่ออยู่แล้วเนี่ย
แบบ
เนี่ยพอใส่เนี่ยพอเขาใส่ชุด เล่นใส่เรื่องก็เหมือนกันนะนะ มันก็ไม่ได้อันนี้นะไม่เสื้อปุ๋ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกับชุดเล่นธรรมดาใช่ไหม
อ่ะก็ ใช่ อ่า ใช่ แค่ผู้หญิงเขารู้จักทาครีมแต่งหน้าเฉย เราก็ทาเราทาลิปได้นะ เอ้ยแก้มแดงสู้เขาได้ เราคิดมากไปเองหรือเปล่าเขาก็ชอบเราแหละอุ้ยเขาจะไปแล้ว
นั่นสิ แอมมา จะไปเรียนที่อื่นแล้วเรียนต่อ
เอ้ ยเขาได้ที่เรียนแล้วไงเราต้องกลับไปทำนาใช่ไหม เนี่ยเขาชอบเราเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยไปเรียนต่ออย่าลืมกันเด้อ
นี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ผู้หญิงก็ดูน่าเศร้าอยู่นะ
คิด
เนี่ยผู้หญิงดูน่าเศร้าแบบ ที่จะ ฮ่าพ่อหนุ่ม อืมต่อไปไป น่าเศร้าอยู่นะนี่ อุ้ยตาคมเฮ้ยตาเหมือนเนี้ย
ลืมดอก
แวมไพร์ทไวไลท์อ่ะ จาก เจคอบหรือจาคอบ
จะขอบ
เออ
เนี่ยมอง
วิ่งตามลูก เป็นแบบซีนแบบพระเอกอ่ะ อุ้ยแล้ว วิวแบบ location คือคือ นี่เขาแค่ไปเรียนคือเขาบอกเลิกเธอด้วยเหรอหูนะโอ้ย
อืม โอ้โหจะหนักกว่า
โหหนักขวามากฉันหนักขวามาก
โอ้โห
เออ เอ๊ะเริ่มสงสัยแล้วที่ที่ตอนแรกแบบ มองกันอะ <laughs> เอ๊ะ อ่านหน่อยได้ไหม
เออ
<laughs> มองไม่เห็นอ่ะ
ซูมยังไงนะ
อยาก
ซูมยังไงนะพี่น้อง
ไม่รู้
มันมีซูมได้อ่ะ แต่
กด control เรียนลูกกิ้ง
เอ้ย
ซูมใหญ่ๆดิโอ้ยมันไม่ได้ซูมอันนี้
ซูมไม่ได้
อยากอ่านแชทอะขอ ขอ เราเป็นคนไทยอะเรามีบัตรประชาชนนะ เราขออ่านด้วยได้เปล่า
ซูมไม่ได้อ่ะ
โอเค โอเค เราจะไม่ยุ่งเรื่องของเธอที่แบบว่าเธอหนักขวามาก
ตอบมาหน่อยสิ
กดไลค์มาหนึ่งตัวก็ก็แต่กดไลค์มาโกรธกว่าเดิมอะ
ก็
<laughs> ไปลูกซ่อมรถต่อ เอ้า
อ้าวจบอย่างนี้เลย
ไม่มีพลิกล็อกเลยเหรอ
โธ่
โอ้ย อันนี้เพลงเศร้า อันนี้เป็นเพลงเศร้า <laughs> เพราะน้องเสื้อปุ๋ย โอ้ยเอ็นดู
แต่เพลงก็แบบเนี้ย
เพลงมันปั่นอะ
<laughs> เราไม่รู้สึกเศร้าตาม
เพลง
<laughs> มันปั่นอะ
เขาจบเขาจบแบบปลายเปิดใช่ไหม
เนี่ย
เออมัน
อ่า
ไม่เปิดนะ
มันเกือบมันเกือบจะปิดละ ปลายมันเกือบจะปิดละ
อ่ะก็บอกว่าย่าน
รอ รอ
ย่านไง
รอ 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 ถ้ามีแชทขับมาก็อาจจะเปิดต่อ แต่มันค่อนข้างหนักขวานิดนึงอะ
หนักไม่นิดนึงอะหนักเลย
โอ้ยสงสารน้องผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยคนนี้ หรอคือพ่อนะ แล้วเมียพ่ออยู่ไหน
เมียพ่อก็หายไปด้วย
<laughs> พ่อพ่อใส่เสื้อปุ๋ยเหรอ
ไปแต่เพลงเพลงมันปั่นมันทำให้เรารู้สึกเศร้าเลยนะ
เอ้ยแต่เพลงเพราะ แต่ว่าเพลงเขาเพราะนะ เอาจริงๆแล้วตัดเรื่อง อื่นๆออกไปอะทำนองทำนองเพลงก็เพราะนะจ๊ะแบบมันบ้านฟิลฟังชิลๆแบบ
อ่า
ติดหูอ่ะ เพลงติดหู
มันเป็นเพลงติดหู
ใช่ จริง
เนี่ยเขาถึงเนี่ยยอดวิวตั้งห้าสิบเก้าล้าน
ๆ เอ อ เราเป็นคนที่จะหกสิบล้านแล้วเปล่าเมื่อกี้เห็นแบบๆอู้ยอีกนาน แป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว
นี่หกแสน
อืม นี่ทุกคนมัน ถ้าใครเคยเห็นในแบบ เอ่อ แอปอื่นๆ พวก TikTok หรือคลิปเรียวอะไรที่เขาตัดนะ
อ่า
เพลงนี้นะ เพลงต้นฉบับเพลงนี้นะคะ อย่าลืมไปดู เปิดจอยพี่หน่อย
ปึ๊บ
เนี่ย เนี่ย อย่าลืมไปดูนะคะ เพลงนี้
ผู้บ่าวเสื้อปุ๋ย
ผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยของ ดิดคิตตี้ เอ่อ
ชื่อเขาอ่านยากเลยนะ
ดิดดออีดอดิด คิตตี้ โอเค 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 วันนี้เราก็
โอเค วันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
ดิ้งดิ้ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย